ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้จะเป็นกำลังเอ่อตะวันตกดินนะคะ มันจะเป็นอะไรที่สวยมากจริงๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือโดยสาร อันนี้เป็นไลฟ์บวกนะคะ นี่เป็นเมืองโคเข้ม เมืองที่เราอยู่เองค่ะ จากบ้านจากนี่มาก็ประมาณเอ่อสามกิโล วันนี้มานั่งกินไวน์กันที่เมืองโคเข้มนะคะ อันนั้นก็จะเป็นสวนไวน์ที่มันร้างแล้ว ตอนนี้เขาเก็บแล้ว ถึงหน้าหนาวอะ เอ่อสวนไวน์เขาก็จะเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นไวน์แดง ถ้าเป็นองุ่นแดงก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เออมันก็จะเป็นสีแดงอะค่ะ แต่ถ้าเป็นองุ่นธรรมดาก็จะเป็นสีเหลืองสีเขียว เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้เมืองที่อยู่นะคะ รอบอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโมเซล นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่จุด เอ่อ ชมวิวนะคะ อันนี้ตะวันกำลังตกดิน นี่เป็นเมืองโคเข้มเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าเป็นเมืองเล็กๆที่สวยงามมากเหมือนเอ่อวันนั้นนี่ นวนิยายอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเรือเรือท่องเที่ยวที่จะไป ไบสไตล์ไป มันจะวิ่งตามแม่น้ำโมเซลเหรอคะไปอีกเมืองเมืองนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเรือสินค้า อันนี้เป็นเรือสินค้าที่กำลัง ไปส่งของไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะว่าเขาปิดหมดอะค่ะ สวยมาก นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแฟนเราก็ มานั่งกินไวน์กันเบาๆ หาความสุขใส่ตัวนะคะ อีกเก้าปีเราก็จะได้กลับเมืองไทยแล้ว ตอนนี้เราก็หาความสุขใส่ตัว มากที่สุด นะ อีกไม่นานเราก็จะได้กลับเมืองไทยแล้ว ก็จะได้เจอกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูคุณสามี <laughs> นั่งมองเรือ ดู นี่เป็นเรือ เรือโดยเรือเอ่อ เรือขนสินค้า แต่อันนี้จะเป็นเรือโดยสารนะคะ อันนั้นเป็นไรซ์บวก สวยมากข้างบน นะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้จะตะวันกำลังตกดินนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ